สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับรวมถึงคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ทีมชาติไทยของเรานะครับเสมอกับซาอุดิอาระเบียแล้วก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยไม่เสียประตูเลยนะครับเก็บไปห้าคะแนนสวยๆเลยนะครับสำหรับทีมชาติไทยในรายการนี้นะครับรวมถึงครับแหมเพื่อนบ้านจากอินโดนีเซียของเรานะครับก็สามารถเข้ารอบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับหลังจากคีร์กิสถานกับโอมานเนี่ยเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอินโดนีเซียเข้ารอบไปแบบเฟี้ยวๆเลยนะต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับอินโดนีเซียแต่สำหรับผลงานของทีมชาติไทยเนี่ยต้องบอกว่าสุดๆใช้คำว่าสุดๆไปเลยนะครับและรายละเอียดในเกมจะเป็นอย่างไรคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับเพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยนะครับสำหรับเอเชียนคัพนะครับในรอบแรกเนี่ยก็แข่งกันไปจบเรียบร้อยแล้วทีมชาติไทยของเราก็เสมอกับทางด้านของซาอุดิอาระเบียไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ตอนนี้ทีมชาติไทยเรามีห้าคะแนนครับจบเป็นอันดับที่สองจะไปชนกับอุซเบกิสถานครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมที่ต้องบอกว่าดูเดือดเลือดพล่านนะโอ๊คเชื่อว่าเกมเกมนั้นน่าจะจัดหนักจัดเต็มพอสมควรนะครับรายละเอียดในเกมของเราเกมวันนี้ครับต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ย rotation สิบเอ็ด ตำแหน่งเลยครับแต่ต้องปรบมือให้นักกีฬาไทยที่ลงไปนะครับแต่ละคนต้องบอกว่า วิ่งสู้ฟัดเพื่อนๆทุกคนนะครับเล่นด้วยจิตวิญญาณสายตาทุกคนเรามองง่ายๆเลยเพื่อน สายตาโคตรมุ่งมั่นใช้คำนี้ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นคนไหนก็ตามนะครับคือมุ่งมั่นมากๆอ่ะคือเรามี passion ในการเล่นครับเราอยากเอาชนะซาอุดิอาระเบียครับแน่นอนครับซาอุดิอาระเบียพวกเขาก็ตัวสำรองเหมือนกันนะครับเขาอาจจะมีทักษะที่ดีกว่าเขาอาจจะมีร่างกายที่แข็งแรงกว่าครับแต่พอลงไปเล่นแล้วทีมชาติไทยเราเล่นตามสไตล์ของเราครับเรารับแล้วเรารอโต้ก็คือจังหวะเนี่ยคือซาอุได้กดเราแต่เราก็ไม่ให้เขากดอย่างเดียวครับคือถ้าเป็นมวยคือเราก็กาดแล้วเราก็สวนน่ะกาดคือกูมีโอกาสกูสวนตลอดครับและที่สำคัญก็คือวันนี้เกมรับช่วยกันเล่นได้ดีมากๆโอเคแหละความผิดพลาดมันพอมีอยู่ในบางจังหวะที่เราเห็นกันได้นะครับอาจจะส่งไม่ตรงบ้างเคลียร์พลาดบ้างแต่ทุกคนครับช่วยกันเล่นนะครับแล้วภาพเนี่ยแคบไปที่ใครครับจับไปที่ใครเนี่ยสายตานักกีฬาไทยคือกูจะเอาชนะอ่ะกูจะเอาชนะกูจะต้องชนะซาอุให้ได้นะครับคือสายตามุ่งมั่นมากทุกคนนะครับแล้ว passion นะครับของอิชิอิจะเห็นได้ว่าจะมีสองลูกที่ทีมชาติไทยเนี่ยทำเข้าประตูไปแล้วนะครับนั่นก็คือที่ธีรศักดิ์มงแล้วก็เป็นทางด้านของวรชิตยิงเข้าไปนะครับเป็นลูกล้ำหน้าแต่พอภาพ pan กลับมาที่อิชิอิครับจะเห็นได้ว่าอิชิอิดีใจมากๆเลยเพื่อนๆคือทีมชาติไทยใส่เต็มจริงๆครับคือไม่สนน่ะคือกูขอชนะทางด้านของซาอุดิอาระเบียไปก่อนครับจะไปเจอเกาหลีจะไปเจออะไรไม่สนใจครับทีมชาติไทยเราเล่นด้วย passion เล่นเพื่อแฟนๆเล่นเพื่อทีมชาติของเราจริงๆครับวันนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ลงไปรวมถึงตัวสำรองที่เปลี่ยนลงไปครับทำได้ดีจริงๆครับที่แอดไม่ได้พูดชื่อเนี่ยเพราะทุกคนมีความมุ่งมั่นทุกคนเล่นเต็มที่คือเพื่อนพลาดกูซ้อนนะครับเราพลาดเพื่อนมาช่วยซ้อนคือทำได้ดีมากๆครับแล้วซาอุดิอาระเบียเนี่ยใครบอกซาอุไม่เอาไม่ใช่นะเพื่อนนะคือเขาเอานะครับแต่เขาเจาะเราไม่เข้าเพราะว่าไม่ว่าผลสกอร์จะออก ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งศูนย์ ซาอุชนะเนี่ยพวกเขายังไงก็ต้องเจอเกาหลีอยู่แล้วเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเขาคิดดูแล้วล่ะถ้าเสมอเนี่ยเขาเสีย ranking นะเขาเสียในเรื่องของอันดับ คะแนนของฟีฟ่านะเพราะฉะนั้นครับเขากดเรานะจะเห็นได้ว่าเขากดเราแต่เขาเจาะไม่ได้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าซาอุจะเจาะเข้าไปในกรอบเขตโทษเราได้อย่างเดียวนั่นก็คือการคอสจากด้านข้างเข้าไปครับซึ่งวันนี้ต้องยอมรับว่าอิชิตั้งเกมในแนวรับตรงกลางได้ดีมากๆซาอุดิอาระเบียแทบจะไม่มีโอกาสเจาะจากตรงกลางได้เลยครับเต็มที่ก็คอสเข้าไปนะครับแล้ววันนี้ต้องชื่นชมนะครับกองหลังเราทำกันได้ดีมากๆนะครับจริงๆชื่นชมกองหลังอย่างเดียวไม่ได้ต้องชื่นชมแดนกลางและแดนหน้าด้วยคือลงมาเล่นเกมรับลูกกลางอากาศได้ดีจริงๆครับแล้วอีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมไม่ชื่นชมไม่ได้ครับนั่นก็คือสลานนท์ครับเซฟจุดโทษไม่พอวันนี้จังหวะการเซฟของพี่แกเนี่ยโอ้โหบางลูกซาอุได้ยิงจ่อๆนะแกล้มรับแบบ นิ่มๆอ่ะล้มรับแบบชิลๆแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับโอ้โหวันนี้สลานนท์ก็ถือว่า top form พอสมควรนะครับอ่ะปวดหัวอิชิเข้าไปอีกนะครับปฏิวัติคำใหม่ก็เล่นดีสลานนท์ก็เล่นดีครับโอ้โหบอกว่าแหมเฟียวฟ้าวพาวแก้วจริงๆวันนี้ทีมชาติไทยแล้วเราเนี่ยครับเก็บคะแนนนะครับฟีฟ่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากการเสมอซาอุดิอาระเบียแล้วก็ไม่เสียประตูในเอเชียนคัพไม่แพ้ใครเก็บ clean sheet ได้ครับโอ้โหหล่อๆเลยนะครับส่วนเกมถัดไปทีมชาติไทยแน่นอนครับว่าต้องเจอกับอุซเบกิสถานนะครับตารางออกมาแล้วนะเพื่อนๆจะแข่งกันวันที่สามสิบนะครับเจอกับอุซเบกิสถานเนี่ยเวลาหกโมงครึ่งนะครับเพื่อนๆอ่าถือว่าเวลาดีนะเจออุซเบเวลานี้ครับหกโมงครึ่งถือว่าเวลาใช้ได้เลยนะครับส่วนผลงานของอุซเบกิสถานนะครับเดี๋ยวโอ๊คพูดคร่าวๆให้แล้วกันนะครับผลงานรอบแรกของเขาเนี่ยชนะอินเดีย สามศูนย์ ครับเสมอซีเรีย ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เสมอกับออสเตรเลียเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผลงานก็ถือว่าโอเคนะสำหรับอุซเบกิสถานนะครับแต่โอ๊คเชื่อว่าเจอกับทีมชาติไทยสู้กันได้นะครับด้วย passion เราแบบนี้เราได้พักตัวผู้เล่นแบบนี้แล้วเห็นไหมครับตัวสำรองของเราครับแต่ละคนเนี่ยแบบกระหายในชัยชนะมากๆกระหายที่จะพิสูจน์ตัวเองมากๆเพราะฉะนั้นครับโอ๊กว่าอุซเบมาเด้อครับชั่วโมงนี้เจอได้หมดนะครับทีมชาติไทยขออนุญาตเอ่ยหน่อยเพราะว่าฟอร์มดีจริงๆนะครับทีนี้ครับเราไปดูอีกเพื่อนบ้านของเรานะครับนั่นคืออินโดนีเซียครับก็แน่นอนครับว่าพวกเขาเข้ารอบไปนะครับได้อานิสงส์จากการเสมอกันระหว่างคีร์กิสถานกับโอมานนะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของอินโดนีเซียครับพวกเขาก็ได้เข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอินโดนีเซียเนาะทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนชาวเวียดนามกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับหลังเกมนะครับที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยสามารถยันเสมอกับทางด้านซาอุดิอาระเบียไปได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าไทยแลนด์คือโนหนึ่งของอาเซียนฉันให้กำลังใจพวกคุณนะจากเวียดนามอ่าคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยทำได้ดีจริงๆและฉันขอแสดงความยินดีกับอินโดนีเซียด้วยนะพวกคุณได้ผ่านเข้ารอบและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยตั้งรับได้แน่นมากๆฉันคิดว่ามันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะการเจออุซเบกิสถานของทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีพอสมควรและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเล่นเกมรับได้หนักแน่นมากๆฉันคิดว่าในระดับเอเชียเนี่ยเขาต้องทำผลงานได้ดีมากๆแน่ๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเล่นเกมรับอย่างมีแบบแผนมีจังหวะที่โจมตีทางด้านของซาอุดิอาระเบียได้ตลอดเลยฉันคิดว่าทีมชาติไทยทีมนี้มีอนาคตมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายินดีด้วยนะทีมชาติไทยแล้วก็ยินดีกับอินโดนีเซียด้วยที่ได้เข้ารอบคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งจริงๆฉันเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีขนาดนี้และต่อไปครับ Oaker จัดคอมเมนต์ของแฟนอินโดนีเซียให้ด้วยนะครับโดยแฟนอินโดนีเซียครับพวกเขาก็มาให้กำลังใจทีมชาติไทยนะพวกเขาบอกว่าในที่สุดทีมชาติไทยก็ไม่เสียประตูพวกเราเข้ารอบไปด้วยกันจับมือกันเข้ารอบนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆอินโดนีเซียและทีมชาติไทยพวกเราเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ก็ดีใจด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียได้เข้ารอบแล้วทีมชาติไทยก็ได้เข้ารอบมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายินดีด้วยนะทีมไทยและอินโดนีเซียเราได้เข้ารอบร่วมกันคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆต้องยอมรับเลยว่าทีมชาติไทยเนี่ยทำได้ดีจริงๆและ เอ็ม วี พี เนี่ยต้องยกให้กับผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยเลยฉันคิดว่าทีมชาติไทยมีผู้รักษาประตูที่ดีมากๆเลยนะในทัวร์นาเมนต์นี้และคอมเมนต์ต่อไปครับอินโดนีเซียยังจัดไปเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆที่พวกเราจะเข้ารอบแต่ต้องยอมรับเลยว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งจริงๆพวกเขาไม่ต้องไปลุ้นอะไรเลยพวกเขาเข้ารอบแบบสบายๆและคอมเมนต์ต่อไปครับอันนี้เป็นของมาเลเซียบ้างนะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยนะทีมชาติไทยและอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อไปครับเป็นของมาเลเซียเช่นเคยนะครับเขาก็บอกประมาณว่าทีมชาติไทยเนี่ยเข้ารอบไปแบบสบายๆส่วนอินโดนีเซียถึงแม้ว่าจะลำบากนิดนึงในการเข้ารอบแต่พวกเขาก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพวกเขาเหมาะสมกับการเข้ารอบนะครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนอาเซียนที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแหมมันเป็นอะไรที่ประทับจิตประทับใจทีมชาติไทยซะเหลือเกินนะครับก็แน่นอนครับเวียดนามยกให้เราเป็นโนหนึ่งอย่างแท้จริงแล้วนะครับอินโดนีเซียก็ happy นะกอดคอทีมชาติไทยเข้ารอบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้บอกได้เลยว่านอนไม่หลับกันไปยาวๆเพื่อนๆงานนี้มีตีสองตีสามอ่ะเพราะว่ามันอิ่มเอิบใจซะเหลือเกินนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ